ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐีของช่อง Lucky Toy ของเรานะครับ วันนี้ก็จะมาบ่นในเรื่องของการครบรอบ แปด ปีของเกม LINE เกมเศรษฐีแล้วกัน เออ พูดตะกุกตะกักอีกแล้ว อืม ผมไม่มีสคริปต์ใดๆนะครับ เพราะว่าพูดจากความรู้สึกที่เล่นมานะครับ เออ ต้องเท้าความก่อนเลยนะครับ ว่าตอนแรกเนี่ย ผมเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่ณตอนที่มันมีแพ็คหกร้อยเพชรพอดีนะครับ ในช่วงไหนอ่ะ มันนานมาแล้วนานมากๆแล้วนะครับ เออ เออ ตอนนั้นผมได้แพ็คของฟรีมานะครับ จากกิจกรรมการเล่น ได้หนูเอื้อยมา แล้วก็หลังจากนั้นมีหมวกติดตัวก็คือหมวกป้องกัน หกสิบ เปอร์ของกิจกรรมคริสต์มาสตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ <laughs> เออ นั่นแหละ ติดตัวมาเล่นยาวจะมาถึงครบรอบ แปด ปีนะครับ จากที่เล่นมาตอนแรกมันก็สนุกครับ สนุกมากๆเลย แต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย ตัวเกมจะให้ผู้เล่นเนี่ยจ่ายเงินมากเป็นพิเศษหรือเปล่า ผมไม่ได้พูดแบบปรักปรำนะ <laughs> มีคำถามว่าหรือเปล่านะครับ เออ อย่าฟ้องนะ <laughs> มันเป็นคำถาม โอเค แล้วก็ได้รับคำบ่นจากคนดูมาว่า เอ่อ ครบรอบ แปด ปีเนี่ย แปดแปดแปด หรือ สองเก้าเก้าเก้า เนี่ย คือเขากดไม่ทัน อันนี้ผมเข้าใจเลยนะ กดไม่ทัน กดไม่ทันจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็อยากจะให้ตัวเกมเนี่ย ใจจริงอ่ะ แจกคนละหนึ่ง เอ่อ บัญชีไหม ดีไหม คนที่กดทันก็คือรอบต่อไปก็ไม่สามารถกดได้แล้ว คนที่ไม่ทันเขาก็จะได้โอกาสเพื่อมาแย่งชิงกันต่อ เออ ดีกว่าไหม ส่วนในเรื่องของแจกเนี่ย ผมก็ดูค่อนข้าง ค่อนข้างน้อยอยู่นะ ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ คนที่อยากจะได้ตั้งต้นแบบเก็บไว้ทำอีเวนต์หน้า ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งต้นกันทันหรือเปล่า เพราะว่าอีเวนต์ก่อนๆหน้านี้เขาก็สุ่มกันเมามัน <laughs> เมามันเลยแหละ เออ ซึ่งอยากจะให้ตัวเกมเนี่ยมีการปรับปรุงนะครับ เออ ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในเซิร์ฟ คือใครกดได้แล้วก็ล็อกไว้เลยครับ กดได้แค่หนึ่งครั้งจะดีกว่า อืม เพื่อที่จะได้มีโอกาสทั่วๆกันดีกว่า เออ ถึงจะไม่ทุกคนก็เถอะ <laughs> แต่อยากให้ทั่วๆ เออ เข้าใจใช่ไหม แล้วก็ เออในเรื่องของ แปด ปีเนี่ย อยากให้แจกตัวละครที่มันสามารถตั้งต้นได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครดีๆเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามีคนที่มาคอมเมนต์นะครับ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละ ผมก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ว่า เออ หนูไม่มีตัวละครดีๆ ผมไม่มีตัวละครดีๆเลย อุตส่าห์ เออ ตั้งนาฬิการอเพื่อจะกด เออ แพ็กสุดคุ้มก็ไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วตัวที่แจกก็ค่อนข้าง ค่อนข้างถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มี แต่ค่อนข้างไม่ค่อยเก่งดีกว่า <laughs> โอเค ค่อนข้างไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็อยากให้ตัวเกมเนี่ยไปพิจารณาดูนะ ถ้า เอ่อ ในการบ่นครั้งนี้มันโดนใจใครก็ฝากกดแชร์ไปถึงผู้พัฒนาหน่อยนะครับ เออ อยากให้มันถึงจริงๆอ่ะ มันเป็น feedback จากผู้เล่นจริงๆนะครับ ผู้พัฒนาอยากให้มาฟังตรงนี้นะครับ เออ เพราะผมก็สนับสนุนตัวเกมเหมือนกันนะ ไม่มากก็น้อยแหละ เออ แล้วก็ทุกท่านก็สนับสนุนตัวเกมไม่ว่าจะเป็นการเติมหรือว่าการเล่นนะครับ อยากให้ตัวเกมเนี่ยได้รับรู้ ว่าพวกเราคิดเห็นกันยังไงก็มาคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะ ในส่วนที่ผม เอ่อ บ่นไม่หมดพูดไม่หมดนะครับ ใครที่รู้สึกว่า แปด ปีเนี่ยมัน มันยังด้อยในเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ เออ อยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆ เผื่อตัวเกมเนี่ยจะได้มาเห็นแล้วก็กลับไปพัฒนา ให้มันดีกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าในไลฟ์ตอนที่เขา เอ่อ ไลฟ์ที่ Facebook อ่ะ ก็มีคนไป คอมเมนต์ไปพูดคุย แล้วก็เขาไม่รู้จะส่ง feedback นี้หรือเปล่าด้วยนะครับ เออ อ่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแพ็ค แปด ปีนะครับ แปด ปีเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างนะ <laughs> เออ เนี่ย แพ็ค แปด ปีนะครับ เนี่ย จากตรงนี้นะ จากตรงนี้ ไหนแล้ว ปึ๊บ อ่ะ จากตรงนี้นะครับ ไหนแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย เออ จากตรงนี้นะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับ เป็นลูกบาศก์ เอ่อ ของขวัญนำโชค ครบรอบ แปด ปีนะครับ เดี๋ยวขอ จัดการให้มันสำเร็จสักลูกหนึ่งก่อนแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกันครับ อ่ะ เราก็ตัดมาถึงตอนที่เราใส่ลูกบาศก์ไปแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ขอบ่นอีกเรื่องนึงนะ คนที่ปิดไกอามานะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ทำตำนานบวกกับคอสตูม มันก็มีเหตุผลนะปัจจุบันนะครับ ว่าเศรษฐกิจของเรามันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ขอบ่นเลยนะ คือขั้นต่ำมัน สามร้อย กว่าบาทนะคนดู ซึ่ง ถามใจตัวเองดูนะครับว่า แปดเก้าเก้า เนี่ย เออ แปดเก้าเก้า ที่มันบวก ตำนานบวกคอสตูมเนี่ย คือเราต้องใช้เงินเก็บ ที่เจียดจากค่าแรงขั้นต่ำแต่ละวัน กี่วันล่ะครับ ถึงจะได้ ผมก็เลยมองว่า แปด ปีเนี่ย มันมีแต่สูบเงินสูบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สูบเลือดสูบเนื้อแล้วกัน <laughs> จากคน คนเล่นหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่านะ ไม่ได้ปักปั๊มนะครับ เออ ขออภัยนะ ที่ ที่มีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ อ่ะ ผมก็เลยแบบรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคมากๆครับ เพราะว่า เข้าใจแหละความสามารถอะถ้าอยากได้ครบอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ต้องเติมคอสตูม แล้วก็ถ้าอยากได้ความสามารถที่เปอร์เซ็นต์มากขึ้นก็จะต้องเป็นตำนานอะไรเงี้ย เข้าใจ แต่ว่าหมายถึงว่าราคามันมันแรงไปไหม เอออยากอยากให้แบบผู้พัฒนาได้เข้าใจในซึ่งค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะครับ ว่าของไทยเราเนี่ยมัน มันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้นเลยเว้ยช่วงนี้เศรษฐกิจอะค่าแรงอะแต่ว่าไอ้ที่ขึ้นอะคือมีแต่ค่าของครองชีพเว้ยน้ำมันหรือว่าของกินหรือว่าเออวัตถุดิบที่มาทำของกินนะครับ มันขึ้นอย่างเดียวเลย อืม ผมก็เข้าใจคนที่ปิดมาแล้ว ปิดมาแล้วได้ เวอร์ชั่นแค่ อี โว ผมเข้าใจเลยเว้ย ผมก็ยังแอบจุกอะเห็นราคาที่แบบ ตำนานบวก costume อะ <laughs> เออ เข้าใจนะครับ เพราะผมก็ คือตอนแรกผมก็ยึกยักยึกยักจะเอา costume บวกตำนานดีไหมอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าสรุปแล้วผมก็ต้องเอานะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะ เพราะว่า ผมก็ยังยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ <laughs> ขอหาก่อนแล้วกัน เออ หาหาทุนทรัพย์ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็วันที่สิบเก้าเนี่ย เป็นวันที่หมดอีเวนต์ แล้วก็อีเวนต์ใหม่มานะครับ ผมก็ฝากบอกก่อนเลยนะครับ ว่าวันที่สิบเก้าผมผมติดธุระนะครับ เออ แต่ว่าคลิปเนี่ยผมก็จะอัดไว้ล่วงหน้า ผมจะลงคลิปเอาไว้นะ วันที่สิบเก้าน่าจะทั้งวันแหละ ผมผมไม่ว่างนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ น่าจะไม่ได้มา live stream เอ่อสดๆนะตอนที่กิจกรรมมันอัปเดตนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เออ แล้วก็มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มารีวิวกันนะครับ ว่าลูกบาศก์ครบรอบแปดปีมันจะให้อะไรเราบ้าง เนี่ย มันก็ให้เราเลือกสี่อย่างเหมือนเดิมครับ <laughs> แทบไม่ต่างจาก เอ่อ ไอแพ็คเก้าเก้าครบรอบแปดปีเลย แพ็คเก้าเก้ามันมันบวกมาเพิ่มเนี่ยคือ เอ่อ เพชร สองพันห้าร้อย นะครับ ในนั้นนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดก็ลองไปกดดูได้นะครับ มันก็คุ้มแหละ สองพันห้าร้อย เพชรอะ สองพันห้าร้อย เพชรอะ อ่า แล้วก็มา มาดูกันเลยครับว่าได้อะไรบ้างในส่วนนี้ อ่ะ เราจะได้บัฟ สองร้อย เพชรก่อนเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ จี้ โอเค จี้ก็ เหมือนเดิมครับ เกลือ <laughs> ตัวละครก็ นั่นแหละครับ เออ เกลือ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยเว้ย จริงๆ ครบรอบแปดปีอ่ะ มันไม่ว้าวเลยอ่ะ เออ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ มีอะไรก็ที่ผมพูดไม่หมด ก็อยากให้คอมเมนต์กันด้านล่างเยอะๆนะครับ เออ